Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็วันนี้นะคะ porpearพาเสียว ห่างหายกันไปนานหลายอาทิตย์นะคะ ก็วันเนี้ยเรื่องที่จะมาเล่าก็เป็นเรื่องที่เสียวๆนิดนึง เสียวๆแน่นอนสมชื่อนะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่อยากให้ผู้หญิงหลายๆคน ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนเลย รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติ และอยากให้มีความสุขกับการทำเรื่องนี้จริงๆนะคะ ก็คือเรื่องการช่วยตัวเองค่ะ อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการช่วยตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามที่จะแบบปูพื้นในเรื่องของอวัยวะของผู้หญิงเนาะ เรื่องจิมมี่ของผู้หญิง คือใน porpear แคร์เรื่องหญิงก็ได้เล่าเรื่องสรีระของผู้หญิงไปพอสมควรแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปสังเกตหน้าตาจิมมี่ของตัวเองว่าหน้าตามันเป็นยังไง จริงๆที่ปูเรื่องนั้นไปก็เพื่อหลายๆอย่างเลย เรื่องถัดๆไปที่แบบเราจะมาคุยกันได้อะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับหน้าตาของผู้หญิงทั้งนั้น เราจะได้ไม่ต้องมาเล่ากันหลายรอบ และการช่วยตัวเองเนี่ยแหละ เราก็ต้องรู้จักสรีระร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะคะ และจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่porpearพาเสียวเนี่ย ก็อาจจะพูดถึงเรื่องการมีเซ็กเยอะไปนิดนึง คนโสดก็จะรู้สึกว่าไม่อินน่ะ รู้สึกว่าแบบไม่ได้ ก็คือไม่มีคู่จะให้ทำยังไง ก็เข้าใจนะคะ ก็คิดว่าเอาอย่างนี้ คือเรื่องช่วยตัวเองเนี่ยจะบอกว่าไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ ก็แนะนำให้ทำกันได้ค่ะ ถ้าไม่มีคู่ก็อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำเลยสบายๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเล่ากันไปแล้วว่าประโยชน์ของการมีเซ็กคืออะไร วันนี้ก็จะมาเล่าว่าเฮ้ยการช่วยตัวเองมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ คือหลายคนรู้สึกว่าไม่มีคู่ไม่มีเซ็กอ้าวเราไม่ได้ประโยชน์จากการมีเซ็กแต่ช่วยตัวเองแทนน่ะมันได้ไหมมันได้ประโยชน์เหมือนกันไหมนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าในเรื่องของการช่วยตัวเอง ประโยชน์ของการช่วยตัวเองแบบเบื้องต้นให้ได้รู้ก่อนนะคะ ก็มาลองฟังกันดูเลยนะคะ ก็ขอเริ่มต้นจากสถิติก่อนเลยนะคะ ขอบอกอย่างนี้เลยว่าบางคนรู้สึกว่าการช่วยตัวเองอ่ะเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องที่ไม่ควรบอกใคร เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่น่าเกลียดต้องเก็บเอาไว้ และถ้าทำบ่อยๆจะยิ่งรู้สึกไม่ดี ก็มันก็ไม่จริงนะคะ มันก็เป็นความสุขของเราที่แบบเราหามาได้ฟรีๆอ่ะ ทำไมเราถึงไม่ทำใช่ไหม แล้วอยากจะมาเล่าว่า เฮ้ย แล้วคนส่วนใหญ่เขาช่วยตัวเองกันบ่อยแค่ไหนอ่ะ ก็มาเริ่มต้นจากสถิติก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วมีการศึกษาใหญ่เลยนะคะว่าในปี 2018 เนาะ ในคนแบบ 18 ประเทศเลยอะ คือเป็นการศึกษาที่ใหญ่มาก 10,000 กว่าคนนะคะ คือเขาดูแบบทั่วโลก แล้วก็หลักๆก็พวกอเมริกัน อังกฤษ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแนวยุโรป แต่ถามว่าเอเชียมีไหม จากการศึกษาก็มีเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีประเทศไทย ก็คือเอาคนในวัยตั้งแต่ 18 ถึง 74 ปีเลยนะคะ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายคละกันเนาะ มาดูว่าคนส่วนใหญ่เขาช่วยตัวเองกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นสถิติของผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยช่วยตัวเองกันมากกว่า 90% นะคะ ในทุกๆประเทศไม่มีประเทศไหนเลยที่ผู้ชายช่วยตัวเองน้อยกว่า 90% คือผู้ชาย เกือบทั้งหมดอะช่วยตัวเอง ซึ่งอันนี้หลายๆคนคงไม่ได้รู้สึกแปลกใจใช่ไหม รู้สึกว่าเฮ้ยคิดว่า 100% ด้วยซ้ำอะผู้ชายที่ไหนไม่ช่วยตัวเอง <laughs> ก็คือเรื่องของผู้ชายเนี่ยเขาช่วยตัวเองกันเยอะมาก ก็คิดว่าไม่น่าแปลกใจ ทีนี้มาเรื่องผู้หญิงบ้าง หลายคนลองเดาสิคะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ ไม่ใช่สิ คือผู้หญิงมากน้อยแค่ไหน ช่วยตัวเอง ก่อนหน้านี้นะคะ คือก่อนที่หมอจะแบบไปหาข้อมูลอะเอาจริงก็รู้สึกว่าครึ่งนึงมั้งช่วยตัวเอง แต่จากการศึกษามาแล้วนะคะ พบว่าผู้หญิงถึง 76% ช่วยตัวเองนะคะ ก็อันนี้มีทั้งอเมริกัน ทั้งอังกฤษ ทั้ง หลายๆประเทศอะที่แบบ เกิน 70% อยู่แล้ว แต่ว่า 76% เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนอเมริกัน ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะ ขนาดคือเขาศึกษาในคนอเมริกันเอง เขายังมองว่าผู้หญิงช่วยตัวเองน่าจะไม่ถึง 70% ด้วยซ้ำ แต่ว่าผลออกมาก็คือ 76% ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนส่วนใหญ่แหละ เราช่วยตัวเองก็ไม่ผิดนะคะ และใครที่ยังไม่เคยก็ลองดูนะคะ ก็จาก EP ก่อนหน้านี้นะคะ ใน porpear พาเสียวเนี่ยก็พูดถึงเรื่องประโยชน์ของการมีเซ็กไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของการช่วยตัวเองบ้างว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้าง คือประโยชน์ของการมีเซ็กที่บอกไปนี้มี คือถ้ารวมๆนี่เป็น10ข้อเลยนะคะ แต่การช่วยตัวเองมันเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ก่อนอื่นขอแบ่งเป็น4ข้อหลักๆแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ 1ก็คือผลต่อใจ คือมันดีต่อใจนั่นเอง เราจะลดความเครียด ทำให้อารมณ์เรารู้สึกแบบรีแลกซ์ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วเรื่องการนอนหลับก็เหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้ว มันก็ทำให้ คือถ้าเราช่วยตัวเองจนออร์แกซัมอ่ะ คือเรานอนหลับดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็อันเนี้ยคือผลต่อใจ ซึ่งมันก็เหมือนกับการช่วยตัวเองแบบมีเซ็กเลยอ่ะ คือผลต่อใจเหมือนกัน แต่ของเรื่องของการช่วยตัวเองอ่ะ มันอาจจะ ไม่ได้มีในเรื่องของ bonding หรือว่าความรู้สึก intimacy เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ อันนี้ก็ต้องยอมรับ หรือเรื่องของที่แบบ คราวที่แล้วที่พูดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเพิ่ม self esteem ของตัวเองด้วย แต่การช่วยตัวเองอาจจะไม่ได้เพิ่มจุดนี้กับเรื่องของ bonding นะคะ แต่ว่าผลต่อใจเนี่ยมันมีแน่นอน แล้วก็เรื่องของการนอนหลับ คือถ้า orgasm ก็มีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของการช่วยปัญหาเรื่องบนเตียง คำว่าช่วยปัญหาเรื่องบนเตียงแปลว่าอะไร คือถ้าตอนเนี้ยคุณมีคู่ คุณช่วยตัวเอง มันยิ่งช่วยปัญหาเรื่องบนเตียงนะคะ มันไม่ได้ทำให้เตียงหักนะคะ คือหมายถึงว่า โอเค ถ้าคุณไม่มีคู่ก็อีกเรื่องเหมือนคุณฝึกซ้อมไว้ใช่ไหม สำหรับวันหนึ่งเวลาคุณมีคู่อ่ะ คุณก็จะรู้แหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่ถ้าสมมุติคุณมีคู่อยู่แล้ว คุณต้องหยุดช่วยตัวเองไหม จริงๆ มันไม่จำเป็นนะคะ คือเขาก็มีการศึกษามานะคะ บอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการมีเซ็กมากขึ้น ปัญหาเรื่องบนเตียงน้อยลง เราเริ่มรู้ว่าเราจะแบบ ทำยังไงให้ผ่อนคลายทำยังไงให้ลดความตึงเครียดยิ่งถ้าเราแบบลองช่วยตัวเองแล้วชอบแบบไหนแล้วเราคุยกันนะคะมันก็จะยิ่งช่วยความสัมพันธ์ของเรากับคู่นอนเราแบบได้ดีเลยอะค่ะคือโดยเฉพาะในบางคนต้องบอกเลยว่าไม่เคย orgasm อยู่กับแฟนไม่รู้ว่า orgasm เป็นยังไงแต่ถ้าเราได้ลองช่วยตัวเองคือมัน private ไงเราใช้เวลานานแค่ไหนก็ได้คือเรา take time ไปได้เต็มที่รู้ว่าแบบเนี้ยมันช่วยแล้วทำให้เราพอใจจนเราไคลแม็กซ์พอเรารู้ปุ๊บเราอาจจะไปสื่อสารกับคู่นอนของเราไปบอกว่าเราชอบทำแบบไหนและในที่สุดเราก็มีเซ็กกันแบบ happy ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่2ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แตกต่างจากการมีเซ็กบนเตียงเนาะว่ามันแบบเป็นประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เรื่องที่3คืออาจจะเป็นในคนที่แบบเข้าวัยทองแล้วหรือว่าช่องคลอดค่อนข้างแห้งอะแล้วรู้สึกว่าการมีเซ็กมันเป็นปัญหามีเซ็กแล้วเจ็บหรือไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสามารถกระตุ้นอารมณ์ทางเพศหรือว่ากระตุ้นแบบเรื่องเซ็กของเราอะจากการที่ช่วยตัวเองได้ คือจริงๆหมอก็ได้คุยกับแบบคนไข้หรือว่าคนที่แบบเข้าวัยทองหลายคนเหมือนกันนะคะเขาก็พูดถึงเรื่องเซ็กว่าคิดว่าเกิน 80% น่ะค่ะไม่ได้อยากมีเซ็กแต่ก็โอเคแฟนอยากมีเนาะก็ต้องมีแต่จริงๆตอนมีคือรู้สึกเจ็บไม่สบายตัวแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันฝืดมันแสบแล้วก็ไม่ได้อยากมีมันก็เป็นเรื่องจริงอะเพราะว่าช่องคลอดมันก็จะแห้งมากขึ้นเงี้ยคือการช่วยตัวเองต้องบอกว่ามันก็เหมือนการ มีเซ็กอะค่ะก็คือมันทำให้เลือดไหลเวียนมาที่ช่องคลอดมากขึ้นยิ่งเราเริ่มมีอารมณ์ก็เหมือนกับ sexual cycle เลยเหมือน phase ของ sexual cycle เลยคือเราก็จะเริ่มจากเล้าโลม arousal ใช่ไหมคะแล้วก็ plateau แล้วก็ไปถึง orgasm พวกนี้มันก็ยังช่วยในเรื่องของแบบป้องกันการตีบของช่องคลอดแล้วก็ทำให้เราอะอยากมีเซ็กกับคู่นอนหรือสามีของเราได้ง่ายขึ้นรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นเจ็บน้อยลงและอาจจะเพิ่มความต้องการทางเพศได้ด้วยนะคะสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพอะค่ะว่าอย่างตอนมีเซ็กเนี่ยมันอาจจะช่วยในเรื่องของการควบคุมการปัสสาวะให้เหมือนมี Kegel exercise แล้วเหมือนฝึกขมิบได้บ่อยๆซึ่งถ้าช่วยตัวเองแล้ว orgasm มันก็ฝึกขมิบได้เหมือนกันเนาะแต่สำหรับในเรื่องอื่นๆที่มันเหมือนกับการมีเซ็กมันไม่ได้มีการศึกษาชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันเรื่องหัวใจหรือว่าเรื่องอื่นๆที่ผลมันยังไม่ชัดเจนเนี่ย คือการช่วยตัวเองมันยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่นะคะแต่จริงๆอีกเรื่องนึงที่ก็สำคัญเหมือนกันก็คือการช่วยตัวเองในกรณีที่แบบ คือเราอยากมีความสุขแต่เราไม่อยากที่จะแบบคือเราไม่ได้มีแฟนเนาะแต่เราไม่ได้อยากที่จะไป one night stand กับคนอื่นเรากลัวติดโรคเรากลัวติดเอดส์เรากลัวแบบติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยตัวเองเฉยๆก็ได้แล้วก็มีความสุขได้แล้วมันก็ ไม่ท้องด้วยป้องกันการท้องป้องกันการติดเชื้อการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการช่วยตัวเองเนี่ยต้องอย่ารีบร้อนเราไม่จำเป็นต้องเสร็จหรือถึงไคลแม็กซ์เสมอไปอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องจำไว้เลยนะคะคือหมายถึงว่าของผู้หญิงอะการมีเซ็กไม่ว่าจะมีเซ็กหรือการช่วยตัวเองไม่ได้แปลว่าเราต้องถึง orgasm ไม่ได้แปลว่าเราต้องถึงไคลแม็กซ์ แค่เราพึงพอใจพอแล้ว แล้วการช่วยตัวเองอ่ะคือไม่อยากให้รีบร้อนเลย เพราะว่าจะบอกว่าหลายๆคนที่มีเซ็กแล้วไม่เสร็จไม่ฟินอ่ะเพราะว่ามันรีบร้อน ความรีบร้อนคืออะไร ผู้ชายเขามีความต้องการแบบเร็วอ่ะ พอเขาแข็งปุ๊บเขาอยากใส่เลย แต่เรายังไม่พร้อม มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่นั่น เหมือนที่เคยเล่าไปใน sexual cycle นะคะว่า คือช่วงที่เป็น arousal ของผู้หญิงมันต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายไม่ให้เวลาเรา เราก็แบบเหมือนเราเล้าโลมไม่พอ มันก็ไม่เสร็จ อันเนี้ยคือเราช่วยตัวเอง เราอยู่คนเดียวแล้ว เราต้องไม่รีบร้อนเลย เอาให้มันผ่อนคลายสบายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อน เราไม่จำเป็นต้องเสร็จ แค่เราพอใจแล้วหยุดก็ได้ คือจะทำเร็วได้ไม่ได้ห้าม แต่ว่าอย่าไปเร่งอะค่ะ อย่าไปพยายามเร่งหรือแบบอยากให้มันเสร็จๆไป หรืออย่างที่บอกอะว่าช่วยตัวเองคือนอนไม่หลับ เอ้ยช่วยตัวเองแล้วกันจะได้นอนหลับ มันก็มีคนเป็นแบบนี้จริงๆ คืออย่าไปพยายามช่วยตัวเองให้มันเสร็จๆอะ เราต้องรู้สึกผ่อนคลายจริงๆ ไม่งั้นเราจะไม่เสร็จก็ได้นะคะ คือพยายามช่วยไปเหอะแต่ไม่เสร็จก็มีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความเร่งรีบเนี่ยมันทำให้ enjoy มันหายไป มันทำให้ความสนุกหายไป เหมือนแค่เราอยากให้รีบเสร็จ ถ้าเราไปโฟกัสกับการเสร็จมากเกินไป มันก็ไม่สนุกแล้วอะ แล้วในที่สุดอาจจะไม่เสร็จด้วยซ้ำนะคะ ก็อยากจะให้เวลากับตัวเอง ให้เริ่มแบบ อาจจะเริ่มจากสัมผัสร่างกายตัวเอง ลองค้นหาที่ใหม่ๆ ค้นหาที่ที่เราชอบ แล้วก็อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้อะ มันคือ orgasm หรือ ไคลแม็กซ์ เท่านั้น นะคะ ทีนี้บางคนบอกว่า เมื่อยอะ คือบางทีช่วยตัวเองส่วนใหญ่ก็จะช่วยด้านนอกเดี๋ยวเรื่องจุดที่ช่วยตัวเองจะอาจจะขอไปเล่าใน EP ถัดไปนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าเมื่อยไม่ไหว จริงๆก็ใช้ sex toy ได้นะ ก็คือเพราะว่ามันต้องใช้นิ้วที่แบบอาจจะมีความถี่ความเร็วพอสมควร ซึ่งถ้าเราใช้เวลานานเราเสร็จช้าเราก็เมื่อยอะ นิ้วเราไม่ได้แบบทำมาเพื่อการนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ sex toy ช่วยก็ได้ ซึ่งจริงๆเขาก็มีการศึกษาเลยนะคะ ในอเมริกาเนี่ยพบว่า 50% ของผู้หญิงที่อายุ 18-60 ปีเนี่ยพบว่าการใช้ sex toy เนี่ยทำให้เขาแบบรู้สึกว่า ดีขึ้น เขารู้สึกช่วยตัวเองเสร็จไวขึ้น ไม่ว่าจะใช้เป็นพวกดิวโดเนาะ จูปลอมเนาะ หรือว่าเป็นพวก vibrator คือเครื่องที่สั่นเนี่ย ได้ทั้ง2อย่างนะคะ ก็แต่ถ้าเราอยากเสร็จ แต่เราเสร็จตัวเองไม่ได้จริงๆ เราก็ใช้ sex toy ไป ก็ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไร แล้วก็ไม่ต้องไปกังวล เพียงแค่ว่า มันหาซื้อยาก มันอาจจะผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันยังกฎหมายมันยังนะคะ อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ไม่ได้อยากให้กังวลว่ามันจะเกิดปัญหาแบบ sex problem อะไรตามมา แล้วก็ไม่ต้องไปอายแฟนด้วย เราต้องคุยให้เข้าใจกันว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้นะ แต่ว่า เราก็มีเวลาของเรา มีความเป็น privacy ของเรา อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ถ้าใช้ sex toy ก็จะแนะนำว่าให้ใส่ถุงยางร่วมด้วยก็ดี ก็เพื่อความสะอาด อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเราอาจจะต้องคุยกับแฟนนิดนึงว่าแบบ ให้เขาไม่ได้รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาใช้อะ มันอาจจะเป็นความต่างกัน เหมือนเราก็ฝึกฝนในแบบของเรา เวลาเรา ไปมีเซ็กกัน เราก็จะได้รู้ว่าแบบไหนคือจุดที่ใช่ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ในเรื่องของการช่วยตัวเองในเรื่องของเบื้องต้นเลยนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยในผู้หญิงมากกว่า 70% ช่วยตัวเองเคยกันแล้วทั้งนั้นแหละ และประโยชน์จริงๆก็คล้ายๆกับการมีเซ็กเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นผลทางใจเรื่องการนอนหลับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะช่วยทำให้ relationship ของคุณบนเตียงดีขึ้น โดยที่คุณต้องไปคุยกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบต่างคนต่างช่วยแล้วก็ไม่บอกกันอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องคนที่แบบเข้าวัยทองที่แบบน้ำหล่อลื่นน้อย หรือว่าแสบเจ็บเนี่ย พอช่วยตัวเองบ่อยๆ มันก็จะเริ่มสร้างน้ำหล่อลื่นขึ้นมา ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออย่าไปรีบร้อน เราไม่จำเป็นต้องเสร็จ ไม่จำเป็นต้องไคลแม็กซ์เสมอไปนะคะ ก็อยากจะให้จำตรงนี้เอาไว้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าประมาณนี้นะคะ คือจะบอกว่าในซีรีส์ของการช่วยตัวเองเดี๋ยวเราจะมีต่อๆไป คิดว่าจะพยายามทำให้มันจบอะ คืออาจจะสัก 3-4 EP เดี๋ยวยังไงรอติดตาม EP ถัดๆจากนี้ว่าจะมีเรื่องให้พูดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ